สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางจุฑามาศ ดาบพลอ่อน ตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน กศน.ตำบลกุดบาก ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนประจำภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามสิบเจ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สี่สิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้น แปดสิบห้า คน ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาคประจำภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ ระดับประถมศึกษาคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นคิดเป็น ห้าสิบหกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายคิดเป็น ห้าสิบห้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งสิ้นจำนวนผู้เข้าสอบปลายภาคคิดเป็น ห้าสิบหกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ร้อยละของผู้เรียนที่คาดว่าจะจบเข้าสอบ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกสี่ จำนวน สิบห้า คน ดังนี้ ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่ง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หก คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน แปด คน เข้าสอบทั้งสิ้น สิบสอง คน คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาประจำปีการศึกษา สองทับสองห้าหกสี่ สอง โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในการเตรียมความพร้อมสู่การสอบ เอ็น เน็ต สาม โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตโคกหนองนาโมเดลวิถีใหม่ สี่ โครงการค่ายทักษะวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ห้า โครงการจิตอาสากศน.อำเภอกุดบากรุ่นที่สาม หก โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เจ็ด โครงการอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรการปฐมพยาบาลเบื้องต้น งานการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำกระเป๋าผ้าเย็บมือ จำนวน หก ชั่วโมง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีเวลาว่างให้เกิดประโยชน์และประกอบอาชีพได้ ตัวชี้วัดที่สอง งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคมเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ รัชกาลที่เก้า ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอกุดบาก สอง ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงนโยบาย และการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ กศน.สกลนครเพื่อประชาชนก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ พี ซี Convention Hall โรงแรม พี ซี Grand Palace สาม ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมโครงการจิตอาสา หลักสูตรจิตอาสาของสำนักงานกศน.สกลนคร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่สอง ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร